สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อีกหนึ่งผักที่บ้านเราปลูกนะคะ เห็นไหมคะนี่ ไม่ใช่คะน้านะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าข้างในคืออะไร นี่ค่ะ เห็นไหมคะขาวๆ มันคือกะหล่ำดอกค่ะ แต่เขายังไม่โตนะคะ นี่เรามาแอบแหวกดู ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะคะ หนึ่งแปลงใหญ่ๆ เลยค่ะ อันนี้คือเพิ่งปลูกนะคะ น่าจะได้ประมาณ 1 เดือนนี่แหละค่ะ ก็จะเริ่มกำลังมีดอกแตกขึ้นมาตะมุตะมินะคะ นี่แบบนี้ หนอนก็มีค่ะ ดอกก็มีค่ะ มาพร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ ดอกกำลังแตกตุ่มขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ กะหล่ำดอกค่ะ ปลูกในโรงเรือนของเรานะคะ สวยงามเลยค่ะ ต้นใหญ่ บางคนไม่รู้คิดว่าเป็นคะน้านะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ นี่คือกะหล่ำดอกค่ะ ดอกกำลังจะแตกตุ่มขึ้นมานะคะ ถ้าเราอยากเห็นดอกเราต้องแหวกเข้าไปดูข้างในค่ะ นี่หนึ่งแปลงใหญ่ๆ นะคะ ปลูกข้างบ้าน ข้างบ้านจริงๆ ค่ะ ตรงนั้นคือหน้าต่างบ้านเราเอง นี่ค่ะ กะหล่ำดอกค่ะ สวยงามเลย ต้นยาวค่าศอก ดอกยังไม่โผล่เลยนะคะ <laughs> ต้องมาดูว่าขนาดไหนถึงจะโผล่กัน นี่นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่บ้านเราปลูกนอกจากกะหล่ำปลีนะคะ เราก็ปลูกกะหล่ำดอกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัดดอกตอนไหน ตอนนี้กำลังเนี่ยค่ะ ดอกกำลังขึ้นตรงกลางตรงนี้เลยนี่ ใบตรงนี้เขาจะหุ้มไว้เล็กๆ นี่แหละค่ะ นี่คือดอกเขาอยู่ข้างในนะคะ ถ้าเราอยากเห็นเราต้องแหวกเข้าไปดู <laughs> นี่ค่ะ อีกหนึ่งอย่างค่ะที่อยากนำเสนอ ปลูกได้ ได้กินได้ประดับด้วยค่ะ สวยๆ เลย กะหล่ำดอกนะคะ ปลูกข้างบ้านค่ะ